ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่บ้านน้องอนงค์นะครับ บ้านหนองเดิ่น เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขตนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจติดตามน้องอนงค์ทำเมนูอาหารเย็นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ น้องอนงค์กำลังล้างจานนะครับ สบายดีน้องอนงค์
สบายดี
น้ำมาฮอดเลยครัวอยู่เด้อครับ กำลังล้างถ้วยล้างจานนะครับ มื้อนี้ว่าจะชวนแต่งกินอีกเด้อครับ มื้อนี้ชวนน้องอนงค์แต่งกิน ซื้อพอดีมีไก่ ไก่คั่วแล้วนะครับ แต่ว่าจะให้น้องอนงค์โชว์ฝีมือต้มไก่ครับ ต้มหวานสาลีครับ สบายดีแม่น้องอนงค์
สบายดี
นี่ครับ แม่น้องอนงค์เลยปลูกมันแล้ว เพิ่นก็มาซอยอนงค์ต้มไก่ครับ ต้มไก่ พุ้นน่ะ โตบักใหญ่เลยครับ สองโต เอาต้มคักๆเด้อ
เพิ่นย้านแม่นงมีอิ่ม เฮ็ดเวะเมย เพิ่นเอาสองโต
เฮ็ดเวียก มานะ เพิ่นดูคักแม่น้องอนงค์ อนงค์อยู่เพิ่นดังไฟครับ คนดัง ดังไฟก็ใส่ฟืนได้อยู่นี่ ถ้าบ่เก่ง ถ้าผู้ใดบ่เก่งดังไฟนี่ ดังบ่ติดได้ใส่ฟืน เอา กำลังย่องเด้นี่ <laughs> ลมบ่ เออ มันบ่ได้เกี่ยวเนาะ เออ แสดงว่าเป็นนำลม ลมก็แฮงปิดอยู่บ่
แม่สิเลิกกับไฟไหม
เออ เอามาฉลองเนี่ย โอ้ย ดังไฟติดดีเถอะน้อง คนดังเนี่ยนี่ ดังไฟคล่องอีหลีครับน้อง นี่ครับ พร้อมนะครับ ต้มไก่ ต้มไก่ฝีมือน้องอนงค์ครับ โอ้ ดังไฟก็เก่ง อนงค์ ลุกบึมๆ เลยครับ ไฟอนงค์
15
พวกน้องดินไปไสมื้อนี้อนงค์
ตำบักหุ่งอยู่เฮือน
ฮะ
ตำบักหุ่งอยู่เฮือน
เนี่ย เฮือนไผ เฮือนสะทองบ่
อยู่ เขาโสด
มื้อนี้ก็จะ อนงค์จะพาเฮ็ดเมนูไอ้ต้มไก่กับตำบักหุ่งครับมื้อนี้ สดต้มไก่ฮ้อนๆ กินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้น้องอนงค์กับแม่ครับ โชว์ฝีมือปรุงแต่งอาหารครับมื้อนี้ บ่ได้ชวนน้องๆ สาวผู้ไทยมาเลยมื้อนี้ ติดเนาะ ข้าวก็เสียเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> แม่น้องอนงค์ครับ ลุยงานหลาย โอ้ย
นั่งลงก็
ข้อยก็เคยเห็นเจ้าเฮ็ดเวียกปานผู้ชายเว้ย เฮ็ดแทนผัวได้เลย
เฮ็ดผัดจะได้ลูกเต้ามีเมียอันกิน
เบิ่งแน่ครับ
ซ้ำมันลูกสาวเรียนจบ
เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวผู้เดียว เอ้ย
ซ้ำลูกสาวไปหาเงิน
ปลูกมันก็
พอได้เงินลูกสาวมาจ้างหมู่ซอยแค่นี้
ได้อยู่ดอก
ลูกสาวก็ยังเรียนหนังสืออยู่
อนงค์อีก 3 ปี อดทนเมื่อยอีก 3 ปี
หัวเข่าแม่มันจะหล่อนนะ
<laughs> ใครตัวได้ลูกสาวเว้าง่าย
สะทุอยู่ได้
แม่พาเฮ็ดหยังก็ยังเฮ็ดอยู่ เนาะอนง ขยันเด้น้องอนง เดี๋ยว FC เพิ่นใจดีเพิ่นก็จะช่วยเหลือดอกน้องอนงเพิ่นคนแต่ฮักอยู่ เฮ็ดหยังก็เป็น มีแต่คนอยากมากินข้าวนำน้องอนงเด้อเย็น
เอามา
ต้อนรับอยู่บ่
มาแล้วแหละ
เออ แม่เพิ่นก็ต้อนรับอยู่เด้ <laughs> นี่แม่เพิ่นก็เฮ็ดแนวกินเก่งเก่ง นี่ปานลูกสาว แต่ว่าลูกสาวเก่งนะครับ มื้อนี้ก็จะต้มสาลี่อีกดิ โอ้ สีเหลืองแฮงจะแซ่บเด้นี่เนาะ
นั่นเอาหวานมาเลี้ยงอยู่เลยกับมีตุ้ยเนาะ
เออ บ่ตุ้ยแล้ว แต่ว่าผู้เลี้ยงที่ละมันตุ้ยดิ <laughs> เออ
ลาพอน้องจกถ่านมาล่ะ แม่เขาจกถ่านนี่เลยครับ
กลับจักโมงละมัน
จก เธอกับเที่ยงคืน
ป๊าดโพด
แล้วก็ 8-9 โมงเธอก็ว่าไม่ได้
เออ เอาจ่งไว้เพิ่นกินเอาซั่น ต้มไก่กับหวานปานนี้ เพิ่นจะได้มีแฮงเฮ็ดเวียกเด้ พ่อนงก็ดุครับ ผู้หนึ่งเฮ็ดเวียก ผู้หนึ่งไปรับจ้าง
รับหน้าที่เพื่อมันนะ
เออ ถ้าเฮ็ดนำกันบ่พอกินเนาะ
มีได้
พอได้เงินรายวันก็ยังดีเด้เนาะ
ต้องใช้ต้องจ่าย
แม่นครับ
เพราะว่าลูกท่านได้ไปหาเงินได้เด้ แบบคือเขาคะแนนแบบพ่อแม่เฮ็ดเวกอะ ลูกส่งมาเฮอหาคะแนนเนาะ นี่พอลูกเพิ่นยังเฮ็ดได้สะ
เออ เดี๋ยวไปทำงาน อนงจบนี่ไปลุยกรุงเทพฯเลย เป็นสาวกรุงเทพฯพุ้นแหล้วบ้านอนง
เฮ็ดบัตรเธอพร้อมน่ะ
เออ เป็นสาวกรุงเทพฯเลย
เพิ่นมักไปฝ่ายตัดหยิบ เบิ่งเพิ่นสิอันนั้นบ่ เพิ่น
บ่
ใฝ่ฝันว่าสิไปตัดหยิบได้
ตัดเย็บบ่ ก็ต้องไปหาเรียนนำร้านตัดผ้าเย็บเสื้อผ้าหมดแล้วก็ซั่น
อยู่เมืองไทยก็เฮาๆไปเขาก็สอนแล้ววะ
สอน เป็นเบิด
ว่างที่ค่อยไปบางหันก็มีแต่โหตัดหยิบเสื้อผ้าน่ะ เฮาไปเขาก็สอน คนจะได้เอาซีบมาใส่อยู่บ้านเลยได้
โอ้
ค่อยผัดมีได้เฮ็ดแนวนั้นค่อยผัด
นี่ครับ โอ้ ต้มสาลี่เฮาอ่อนอยู่บ่หรือแก่
พอดี
โอ้ย อ่อนดีเด้นี่ มื้อนั้นจะแก่ๆเด้อ มื้อนั้นจนมันแห้ง
ยำมาจนข้างกระต่ายมือ
เออ
ว่าก็มันสาลี่ข้าวเหนียวได้เนาะ มัน
สาลี่ข้าวเหนียวมันละแข็ง แข็งไว
คือตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้มันอ่อน นี่ครับ จักแม่มันก็เว้าเก่ง อนงมันบ่ค่อยเว้า
คือพอเว้า
บ่เว้าก็ยิ้มเก่งๆก็ยังไคอยู่เด้เนาะ แม่นบ่อนง มื้อนั้นเขาเจ้าเราว่า เหมือนไอ้เหมือนหน้าบูดๆ เหมือนน้องไม่อยากถ่าย มันว่า เหมือนถ่ายอยู่ อนงเต็มใจอยู่ครับ แต่ว่าลางเทื่อเพิ่นก็ยิ้มบ่เก่ง เพิ่นก็เมื่อยยิ้มเป็นในคนเนาะ
เออ แม่นแหละ แล้วเขายิ้มตลอด เอ้ย อันนี้มันเป็นบ้าไง
เพิ่นเป็นนำบุคลิกของแต่ละคนครับ
แม่นั่น เดี๋ยวหายาเธอยิ้มไปก่อน
พู้นนะ
เป็นคน
โอ้ ได้ตำหนึ่งพอดีเนาะ
เออ พอดี
โอ้ คือหอมแต่อนง โอ้ ต้มไก่เด้ครับ
โอ้ย
พู้นน่ะ ป๊าด เต็มหม้อเลย คักอีหลี อ้าว
ไก่สองตัว
ไก่ตั้งสองตัว ตัวละ 50,000 ครับ เป็นตัวละ 50,000 เป็น 100,000 อ่ะ ต้มสาลี่นี่ อยู่นี่นี่รอบที่เท่าใดแล้วนี่ บ่แม่นหลายรอบแล้วบ่นี่
รอบที่สาม
บ่ เบื่อแล้วบ่เจ้า
ยัง
บ่
บ่เบื่อจักเทื่อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
เออ ได้ละขูดเอาจังซี่แหละ เขาเจ้าเฮ็ดนี่ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนี่ แฮงมันดีเด้ ร่อนๆ แม่นงก็มาซอยเฮ็ดนำครับ เฮ็ดกินแต่ง เฮ็ดเวียกก็เก่งเนาะเจ้าเนาะ แต่งกินก็เก่งเนาะ
ไว
แต่ว่าผัวฮักผัวหลงได้แบบนี้
เออ
บ่กล้าไปกินข้าวเฮือนไผเลยเหรอ ถ้ากินข้าวเฮือนผู้อื่นนี่บ่แซ่บโลดแม่นบ่พ่อนง
บ่เคยไปกินจักเทื่อ
บ่ ต้องรอกินข้าว ถ้าเมียบ่ไปส่งข้าวก็บ่ได้กินข้าวเลยบ่
แม่น แม่ซื้อมาเลย
ใส่หยังอะนง
ใส่ใบขี้หูด
โอ้ ขี้หูด หอมแล้วก็สนิทเนาะ โอ้ ใส่เอาช้อนมาซิมเบิ่งดูอะนง แซ่บบ่ โอ้ หอมเลยบัด เออครับ อนงจะซิม ขาดอีหยังเนาะ ขาดหยังอะนง ฮะ จัก <laughs> โอ้ โอ้ สุดคักๆ เด้ครับนี่ ตักจักสองถ้วยโลดแหล้ว ถ้วยใหญ่ๆ โลดแหล้วนี่เนาะ พ่อนงก็มาพอดีนี่ เออ สูตรเข้มข้นเลยเด้นี่ อนงจะโชว์ฝีมือตำบักหุ่งเองได้บ่อนง
แม่น ตำเองเลย
อันนั้นเสื้อมะพริกสองหน่วยแม่
ขาดบ่ได้ครับ แป้งนัว <laughs> ว้าย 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 อนง เป็นตาย้านแท้อนง <laughs> โอ้ ผู้ไทยเพิ่นมักได้ครับ แป้งนัว แป้งนัวก็มาจาก
ใส่แฮ่งแซ่บแฮ่งนัว
แฮ่งใส่แท้หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
แซ่บหลาย
โอ้ย
เอาเลยบาดนี้เนาะ มีแซ่บแล้วนะ เค็มเลย
มันยัง
เค็มข้น
นั่น
ที่มันตำอยู่เนี่ย
ไม่ได้ตำหมูถูกนะ ไม่ได้ตำ
ตำก็เป็นอันน้ำซางเย็บอันนั้นนะ
มื้อนั้นสาวลินเนาะตำเนาะ มื้อนั้นเนาะ
มีแต่สาวลินตำมาเถอะนะ
กินกับทอดไข่
มีแต่มื้อนี้โชว์ฝีมือ
มื้อนี้อนงจะโชว์ฝีมือเองครับ
เจ้าฮอโลว่าดอกกระเจียวเจ้า
ลวกกันตัวซื้อมาแล้วเนาะ ซื้อตั้งแต่เช้าพุ้นเด้เนี่ย ดอกกระเจียวเนี่ย ลวกดอกกระเจียวกินกับตำบักหุ่งอนง นี่ใส่หยังแน่ล่ะอนง อันนั้นเด้ ผักบุ้งก็มีอยู่เด้
เออ ผักสลัดคือมีมีค่ะ
ผักบุ้งมีบ้าง
มี ซื้อผักบุ้งมาอยู่
มันก็มีแซ่บแล้วมีผักสลัด
แม่นบ่
อ่ะ ปลาแดกเลยค่ะ
เด้น่ะอยู่เทิง
อันเนี้ย
เออ พอดี
นี่แหละ
พอดีเลย
พอดีเลย
เติมปลา
จะพอดีเลย
พอดีไปก่อน เออ
ไอ้ไปซื้อไป เงินในกระเป๋าไหม
ไปซื้อนั่นแหละ ไป
ไป
โอ้ ขาดเปรี้ยวอีกบ่อนง โอ้ ขาดอีหลีเด้อครับ เป็นไง เป็นตาแซ่บเลย มาเด้อครับ ใกล้จะได้กินแล้วเด้อครับ เป็นไงอนง ผ่านบ่ ผ่านบ่ผ่านก็ผ่านตัวฝีมือเจ้าของเนาะ <laughs> ยกโป้เลย
แซ่บ
เอาเดี๋ยวจะไปรอติชมนะครับ ฝีมือน้องอนงจะแซ่บบ่ เป็นแต่ไปตำขายได้บ่ เป็นแม่ค้าส้มตำ โอ้ มื้อนี้ได้มากินข้าวแลงกับน้องอนงอีกแล้วครับ ใส่ถ้วยแล้วบ่นุ่ง
มันมีเบิดจาน
เบิดจานมันนะ โอ้ย พุ้นน่ะ เต็มถ้วยเลย คักเด้ พุ้นน่ะ โอ้ย เอาฮอดน้ำครับ สงสัยจะได้ซดฮอดน้ำหมดเลยดิ น้ำนัวมันเด้ พุ้นน่ะ โอ้ย งาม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  ป๊าด สาลี่ <laughs> แม่เนาะ แม่กำลังปาดแห้งโพดว่ะ โอ้โห พุ้นนะครับ โอ้ย ต้มสาลี่ครับ หวานสาลี่ คือคักแต่บักหลายหนึ่ง เต็มกะละมังเลย
สอง เอา สี่ หก เจ็ดฝัก
พุ้นน่ะ เอาแจกพี่น้องกินนำ ต้มไว้ เอาไปกินข้าวซะก่อนเนาะ อนงก็เฮ็ดแล้วล่ะครับ พุ้นน่ะ แต่งใส่ผ้าเรียบร้อยแล้วเด้ โอ้ มื้อนี้อนงว่ากินข้าวเจ้าเด้ครับมื้อนี้ โอ้ บักฮ้อนๆ เลยครับ ข้าวเจ้าใหม่ๆ ฮ้อนๆ ครับ ต้มไก่ ตำบักหุ่งอนงครับ เป็นตาแซ่บเนาะอนงเนาะ หิวพอดี ซั่วจะเฮ็ดแล้วครับ ต้มไก่อย่างดีเลย
อันเด้อ ต้มไก่
ได้หยังกินอนงมื้อนี้
ต้มไก่ ตำบักหุ่ง
ชวนเอฟซีแหน่
มากินนำกันเด้อ แซ่บ
ๆ พี่ครับ ฝีมือน้องอนงครับ ต้มไก่ตำบักหุ่งครับ ผักก็หลายๆ พี่ ขาดบ่ได้ที่ผู้ไทยนี่มักผักอีหลีเนาะ โอ้
มักแล้ว
บ้านผักอันนึงอิหยังก็ที่สลัดบ่ ข้อยรู้สึกว่าเขาเจ้ามักอีหลี มีขายหลายอีหลี
เออ นั่นแหละเขามักกว่าหมู่
บ่ สลัด โอ้
อยากพอมึงนั้น
อยากกินสลัดห่อปลาเด้เนาะ
โอ้
เออ
นี่จะคักเนาะ
คักอยู่เลย
สลัดห่อปลา
บัดนี้
คักบ่
คักบ่
พี่ครับ แม่น้องอนงพุ้นน่ะ เฮ็ดเวียกดูเก่งๆ พี่ มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเด้ครับ
โอ้ หอมอยู่
พ่อน้องอนงเป็นไดคักบ่
ยังบ่ทันได้
ข้าวฮ้อนๆ <laughs> ยังทันได้ซิมเลยนะ ดูคักเนาะเจ้าเนาะ เฮ็ดเวียกเนาะ โอ้ย
ก็บ่ได้ดูแล แต่มันบ่มีผู้เฮ็ดน่ะ จังได๋เลยแหละ
จะแม่นเพิ่นได้ผัวดีคักเนาะ แม่น้องอนงนี่เนาะ หาบ่ได้เด้อคนดูปานนี้ แต่งข้าวแต่งกินก็พุ้น เป็นเบิดพุ้นน่ะ น้องอนงก็ได้แม่เด้ครับ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
แซ่บบ่อนง ตำบักหุ่งก็แซ่บบ่
แซ่บ
อ่ะ อนงได้ปรุงแต่ง
แซ่บ
เพิ่นยังบ่มั่นใจอยู่ แต่เก่ามีแต่น้องดินนะตำ
เรามั่นใจเจ้าของ แซ่บ
แซ่บอยู่ แม่เพิ่นว่าครับ ผู้ใดอยากลองฮู้ว่าอนงเฮ็ดแนวกินแซ่บบ่แซ่บก็มาเยี่ยมอนงได้เด้อ ให้มาอยู่บ่ หามี FC อยากมาเยี่ยม แม่อนงต้อนรับอยู่ครับ มาแต่มีของต้อนหลายๆ <laughs> ถ้ามีของต้อนนี่ต้อนรับอยู่
มาของต้อนหลายๆ เด้อ ต้อนแม่นงหลายๆ เด้อ
มื้อเช้านี่ก็ได้ทุเรียนมาต้อน เบิดแล้วบ่ล่ะทุเรียนน่ะ
ยังลูกนึง
โอ้ ยังจกแก้วจ่งไว้อีกบ่
ยัง
ป๊าด กินเป็นยังบ่เจ้าทุเรียนบ่อนง
หลาย
เขามีกิน เขาค่อยผู้เดียว
โอ้ย บ่มีวาสนาเนาะ ปากเนาะ ปากบ่ถึงของดี ของแซ่บครับ
ลูกสาวเขามา อู้ เฮิรนมาจึงเหม็นก็ได้แม่ออกแม่ว่ะ
ป๊าด
ว้า
ของแพง
หอมว่ะ
ราชา
มาแต่บ้าน นั่งสองแถวมาน่ะ เขาซื้อทุเรียนมาในรถอะ ปิดดังตลอดเลย
วิ่งเลยบ่เจ้า
ก็บ่วิ่ง
เออ เหม็นดิ เขาสมญานี่ ราชาผลไม้ได้ทุเรียนนี่นะ ขายส่งออกทั่วโลกพุ้นเด้
พี่ลอง
แม่นง
แซ่บมาแซ่บ
แม่นงว่าอนงตำบักหุ่งแซ่บเด้
แซ่บมาแซ่บ
โอ้ ได้ลูกสาวเก่งเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมฝีมืออนงก่อนนะครับผม
แม่นงกินหมด
เดี๋ยวแล้วกินข้าวแล้วก็จะมีหวานสาลี่อีกอยู่ ฝากติดตามต่อไปด้วยครับ อ้าว โอ้ กินข้าวแล้วอนงก็มาแต่งเฮ็ดหวานสาลี่อีกเด้อครับนี่ ใส่น้ำกะทิเฮาไปใส่แล้วนุ่ง แต่งกินเก่งนะครับอนง เปิด น้ำกะทิซุมื้อนี้ก็รุ่นใหม่ครับ มีแต่มันคักเถอะนี่ สุดยอดเลยเด้นี่ ใส่ อนงบ่เอาบ่หวานสาลี่ อนงอิ่มข้าวครับ กินอิ่มต้มไก่บ่อนง
มื้อเช้าจังกิน
มื้อเช้าจังกินพุ่นนะ อ้าว แม่อนงเอาอยู่บ่
เอาแล้วแม่นงสุด
โอ้
กินจะได้แฮง
เอามีแฮงเฮ็ดเวียก เอาซดให้เบิ่งแหน่ อนงค์ก็มักของหวาน มัก
มันฮ้อน
ไอ้หยังก็อนงค์นี่ ขนมบ่ มักเล่บ่อนงค์ ตั้งใจซื้อมาฝากน้องอนงค์เด้อครับนี่ เล่นี่ มื้อนั้นบ่ได้กินเนาะ มื้อนั้นเนาะ กินขนมอย่างอื่น เป็นไง
นัวคักเนาะ
นัวคักบ่
เออ แซ่บ
นั่น
ซื้อมื้อเช้านี่มันมีแซ่บเลย มื้อเช้านี่กินน้อยเดียว
นั่น ของซื้อบ่แซ่บส่ำไอ้ฝีมืออนงค์เฮ็ดดอก เฮ็ดกินเองแซ่บกว่าก็ยังว่าพุ้นนะ
แซ่บ
เปิดครับ แซ่บ การันตีเลยเด้นี่
การันตี
หมอนี่คือบ่กินวะนี่
กินนำแม่
บ่
กิน
เอาซิมเบิ่งดู เป็นไง
เนาะ
โอ้ ยกโป้เลยครับ ฝีมืออนงค์ อนงค์ก็เฮ็ดต้มสาลี่แซ่บจ้ะอนงค์ เก่งเลยเด้นี่ เบิ่งติครับ สัวจะเป็นสาว พามาเฮ็ดแนวกินซุมื้อซุมื้อปานนี้ โอ้ย ไผได้เป็นแฟนนี่โชคดีเลยนะ แม่นบ่
เออ
แต่งกินเก่งปานนี้ ครับ สำหรับไอ้ เดี๋ยวผมจะขอชิมเบิ่งซะก่อน สำหรับคลิปไอ้มากินต้มไก่กับน้องอนงค์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำแน่เด้อครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกัน ผู้ใดอยากสนับสนุนน้องอนงค์ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อครับ เพิ่นเป็นคนขยันตั้งใจเรียนดีๆ ครับผม น่าสนับสนุน บ๊ายบายครับ